ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนทำการพับเป็นปราสาททรงกระโจมนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบ ใครอยากทำปราสาทแบบขั้นเริ่มต้นก็สามารถทำได้นะครับ เพียงให้คุณมีแค่กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมมาสอนพับนะครับ ว่าการพับกระดาษ ให้เป็นปราสาทกระโจมเนี่ยทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็คิดค้นเองเลยนะครับ มันเป็นการทำการเป็นการพับของผมตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะครับ เพราะว่าผมพับมั่วนะครับ พับมั่วแล้วมันคือพับได้เป็นปราสาทกระโจมเฉยเลยนะครับ ถึงมันจะไม่ค่อยสวยก็เถอะ แต่มันเป็นวัยเด็กนะครับ ก็มีปราสาทให้เล่นก็เออดีใจแล้วนะครับ วิธีพับนะครับ ผมดัดแปลงมาจากการพับเรือนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การพับเรือนะครับ พับแบบนี้นะฮะ พับครึ่งนะฮะ พับครึ่งกระดาษ เอ สี่ ครับพี่น้อง อยากให้สวยต้องพับให้ตรงนะฮะ เอาไม้บรรทัดมากรีดได้ เรียบร้อย จากนั้นก็พับแบบนี้นะครับ พับครึ่ง อันนี้คือด้านที่มันอันนี้ออกได้นะฮะ เราจะมาพับด้านตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะฮะ พับให้ตรงนะครับ พับให้สวย ถึงมันจะออกมาดูดีนะฮะ ตรงนี้มันมีอันนี้บั๊กนิดหน่อย เรียบร้อย พับให้ตรงนะฮะ ถึงมันจะสวยนะ นี่ ถ้าได้ภาพได้ตรงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ได้ยัง เห็นไหม จากนั้นนะครับให้ อ่า ท่านผู้ชมนะครับ พับด้านนี้ขึ้นนะฮะ ปึ๊บ เอฟเอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เองเลย กรีดนิดนึง เก็บทรงนะ พอเท่ากันเลย หมับเข้าให้ มันจะได้ลักษณะที่จะได้เป็นพับเรือแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ โอเค จากนั้นเราก็จะกางนี้ออกนะฮะ ขออนุญาตกางฉากแป๊บนึง โอเคครับ เราก็จะกางนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องขึ้นแป๊บ อ่ะ เราจะได้เป็นประมาณแบบนี้นะฮะ กางออกเลย นี่ก็เอาด้านนี้ พับเข้าใส่ตรงนี้เนี่ย เก็บนะฮะ เขาเรียกว่าเก็บ จะเป็นประมาณนี้ คล้ายๆหมวกพยาบาลนิดนึง อ๋อโฟกัสเลยมา นี่ครับ ก็จะเหลือประมาณ จากนั้นนะฮะให้เราพับแบบนี้เลย ที่จริงมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะพับอีก อืม แล้วก็รีดนะฮะ จะได้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เราก็จะพับอันนี้ขึ้นเข้านะ ในเก็บในนะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเก็บในเลย เอาให้มันตรงกับทั้งสองด้านนะครับ พับตรงนั้นทั้งสองด้าน เก็บเข้าในเลยโอเค ทั้งสองด้านนะครับ ทำทั้งสองด้าน เก็บในทั้งสองด้านเลย เอาให้เท่ากัน หลังจากพับเสร็จลักษณะก็จะได้ประมาณนั้น ประมาณนี้ เออ ลิ้นพันละเลยหลังจากนั้นกางออกเลยฮะ กางออกแล้วเห็น เห็นนี่ใช่ไหม ตรง อุ้ย ท่านผู้ชมเห็นเหลี่ยมมุมนี้ไหม จะมีเหลี่ยมมุมตรงนี้ จากนั้นพับ ขึ้นไปหายอดนะฮะ ก็จะได้เหลี่ยมละ ทำเหมือนกัน นี่ได้แล้ว ทำอย่างนี้นะครับ สี่มุมเลย ด้านนี้ด้วย โอเค มาดูกันตอนเสร็จนะฮะ เสร็จแล้วก็จะได้ไปประมาณนี้ มันยังไม่ค่อยสวยนะฮะ นี่จะได้ไปประมาณนี้เลย จากนั้นก็หาเอาไม้อะไรนะฮะ มาทำเป็นเสานะครับ นี่ จากนั้นเราก็เอากระดาษตัดกระดาษเป็นลวดลายนะครับ มาตกแต่งได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สามารถตัดกระดาษเป็นลวดลายนะครับ ตามขนาดนี้ ตัดแล้วก็ตามขนาดนี้นะครับ แล้วก็เอา ลวดลายนี้นะครับ น่าจะสูงตรงนี้ เอามาติดนะฮะ เอามาติดตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ทำเป็นลวดลายตรงนี้อีก ปึ๊บ แล้วก็ทำเป็นยอดนะครับ ก็เอากระดาษมาแปะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ใส่กาวตรงนี้ แล้วก็ ปักไม้นะครับ ก็จะได้เป็นยอดละ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูอ่ะ นี่ โอเคนะ ก็จะได้ไปประมาณนี้แหละ ถ้าเราทำเสร็จนะครับ ผมก็เคยทำไปแล้วนะครับ ก็ทำอย่างนี้เลย โอเคครับ ก็ จะได้แล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับ การการสอนนะ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับการสอนครั้งนี้นะครับ อยากให้สอนทำอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย